โอเด็ตฟาดไฮโซปอต่อไม่หยุด พร้อมเล่าวีรกรรมตอนคบ ทิ้งท้ายฟ้องเลย พร้อมสู้ จากกรณีที่นางแบบชื่อดังโอเด็ต เฮนเดรียต แจ็คโคมิน ได้โพสต์ข้อความลงในโซเชียลระบุว่า ก็ว่าจะไม่แล้วนะ แต่ที่ฟังแม่ตอมอสัมภาษณ์เมื่อกี้แล้ว ผู้ชายตัวปอปาก็แฟนเก่าเรา ต่อจุดๆๆทางบ้าน ต่อมาได้โพสต์ข้อความอีกว่า พี่ๆนักข่าวบอกว่าคุณแม่จะฟ้องพี่ ฟ้องมาจ้ะ เราจะได้รู้กันว่าใครเงินหนากว่าใครปลอทนายพี่พร้อมค่ะทำให้มีชาวเน็ตเข้าไปแสดงความคิดเห็นมากมาย ล่าสุดโอเด็ต เฮนเดรียตได้เปิดใจกับรายการทุบโต๊ะข่าว ช่องอมรินทร์ สามสิบสี่ ระบุว่าหลังเห็นแม่ของดาราสาวให้สัมภาษณ์ก็รู้สึกไม่ดี และสำหรับปอ ตนก็เคยเป็นแฟนกันมาก่อนจริง คบกันมากว่า สิบ ปีที่แล้ว ตั้งแต่เขาบวชที่วัดบวรนิเวศวิหาร ตอนนั้นยังไปถือหมอนให้เขาอยู่เลย เราคบกันตั้งแต่ตนเองอายุ ยี่สิบ ปีต้นๆ หลังตนเจอกับปอ ที่ทำงานเปิดร้านทำผมของพี่ลูกหมี รัศมีแถว อาร์ ซี เอ สำหรับข่าวของแตงโมตนก็ได้ติดตาม แต่ไม่ได้ติดตามอะไรมาก ตนเองเคยเจอแตงโมอยู่บ้างเวลาที่ไปออกรายการ ในช่วงที่กลับมาประเทศไทย น้องแตงโมเป็นเด็กที่น่ารักและเป็นเด็กที่นิสัยดี พูดจาเพราะมาก น้องเขาเจอเราก็จะสวัสดี อัธยาศัยดี ซึ่งจากที่ตนเองได้ติดตามข่าวของแตงโม ก็มีความรู้สึกอัดอั้นตรงที่ไม่ค่อยมีคนรู้จักปอ เท่าที่ตนรู้จัก ตนรู้จักเขามาตั้งแต่เด็กเลยก็ว่าได้ ก็ตามที่ตนเองได้โพสต์ไปเลยที่บอกว่าบ้านนี้แหละจากที่ตนเองได้โพสต์ข้อความดังกล่าวไป ก็ได้ทราบว่าทางภรรยาและแม่ของเขาจะมาฟ้องตน ตนก็เลยค่อนข้างจะงง เพราะที่โพสต์ไปก็เพราะตนรู้จักนิสัยเขามาตั้งแต่เด็กจริงๆ นิสัยผู้ชายคำว่าเจ้าชู้เพลย์บอยก็เป็นเรื่องจริง หากจะฟ้องตนก็ฟ้องมาตนพร้อม ในส่วนเรื่องของศาสนา ปอในตอนที่เราคบกันยังเป็นศาสนาพุทธ แต่ตอนนี้ตนก็ไม่รู้แล้วเวลาเปลี่ยนไป เขาก็อาจจะเปลี่ยนศาสนา นิสัยส่วนตัวของปอเขาเป็นคนที่มีคารมคมคาย เขาพูดให้เราเชื่อได้ ส่วนเงินของเขาจะมีหรือเปล่าตนไม่รู้ แต่ตอนที่คบกันเขาไม่มี ครอบครัวเขาก็ไม่มี อาชีพของเขาตอนนั้นคือเขาทำเต็นท์รถมือสอง และตอนนั้นตนเองอยากได้นาฬิกาปาเต้มือสอง เขาก็หามาให้ตนเองได้ ในราคา สามถึงห้าหมื่น บาท เขาก็ยังเอาเงินตนเลย ไม่ได้เป็นผู้ชายสายเปย์ ขอขอบคุณข้อมูลจาก ทีนิวส์ ขอบคุณค่ะ